อะไรนะมา
บ่ต้องใส่น้ำก็ได้ดอกเนาะ
ก็บ้านแหลม
วัดบ้านแหลม ก็กะว่าเย็นจะไปไหว้นี่เจ้าค่ะ มีซองไหมเจ้าคะ หรือหยอดตู้เลย เออหยอดเลยนะ
เขา ซีเด้เป็นบ่
ส่งเสบียงบุญให้ลูกชายหน่อย
นี่เด้ก็อันละอันละอันนี่เด้
ครบรอบเขาวันที่เจ็ดเจ้าค่ะ
ก็ใส่ไปให้มันสุกเออมันอันนี้ละ
จะไปทำบุญที่เชียงใหม่กัน
เก้าลูกก็เก้าอันนั่นนะ
เสียไปแล้วค่ะเที่ยวนั้นที่มาหาหลวงพ่อก็คือเขาเสีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครบสามปีวันที่เจ็ด
อย่ากัดข่อยเถอะ
อายุเขาได้เท่าไหร่
เขาเกิดปีวอกสามห้านะคะ โอ้ยขอใส่เกือบเนี่ยเถอะ
มันบ่ถึง ต้องเอาไปครบเก้าอัน
ตลก
อุ้ยยุง
อยู่นิมิต
นี่รุดออก แหม นี่เลยบ่ได้แตะเลยนะ
นั่นเขาแถมอันอยู่ในจานเพิ่นเอาวางไว้ให้สำหรับคนที่บ่พอ
มา
ป้าก็เด็กกินข้าวลูกนี่
ลูกใดทอดลูกใดเหรอน้องน้อย
ของตรงนี้แหละนี่
บ่
ว่ายทำให้
อย่าพาสับสนเด้อ
อะไรหล่นแล้วก็เอามา
เอ้ย
แน่บ่มีไปหยิบ
โอ้ยโดนหมดเลย
ชีวิตรุ่งเรืองราบรื่น
โอ้ย
สมกับชื่อวัดดำเนินสะดวก สะดวกทุกอย่าง
โอ้ย
ในชีวิตนะคะหน้าที่การงาน
ปิดเลย
ความเป็นอยู่ครอบครัวผัวเมีย
มันร้อนเห็ดจะออก
เฮ็ดบุญให้พี่ปอนอีกวัดนะคะ
โอ้ยเห็ดเยอะเลยเจ้าค่ะเห็นในเฟซในไอ้ไอ้นั่นเขาลงกัน
วัดดำเนินสะดวกนะคะ
สายอีสานนี่เยอะเลย
ร้อนอบอบ
สายนี้เห็ดโคนใช่ไหมเจ้าค่ะ
แล้วเราก็ติดนี้ด้วยจ้ะ
เห็ดโคนกับเห็ดเผาะ
อ๋อเห็ดเพาะมันอยู่ตรงไหนเจ้าคะเนี่ยมันมีนาเหรอ
เห็ดเผาะก็อยู่แถวนู้นแหละในแถวออกไปทางหนองตะยาอะไรพวกนี้
อ๋อ
หนองคึม ไปทางจอมบึง
แต่ไม่ใช่ในนาใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
ถ้าสายอีสานนี่ตามทุ่งนาเดี๋ยวนี้ก็ยากแล้ว เจอยา
เห็ดเผาะเลี้ยงกันแล้ว
เออเพาะเลี้ยงกัน เห็ดเลี้ยง ปลูกยางนาแล้วเนาะ โอ้ยไปบ่ถึงดอกเฮียมันแล้วโอ้เฮียมันแล้ว
ชมโบสถ์นะคะ ที่วัด ดำเนินสะดวก เจ๊เอื่อยแล้วเจ๊เอื่อยก็เฮียแล้วหัวจักก็เจ้าอาวาสจ้ะค่ะ เออเราไม่ได้มีทองมาปิดเนาะ ขอพรหลวงพ่อสมปรารถนา ถ่าย คาถาแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวขอนั่งกัน ไม่หน่อยขาบดีมันมีเก้าอี้สำหรับคนที่ขาบดีแล้วค่ะ ขอ แตะทองก่อนเด้อ เขาเขามีน้ำมันแล้วนะพี่หมูในตัวองค์อ่ะ
ปิดนะ
ที่ ปวดแข้งปวดขาดีหลาย เศร้าปวดเศร้าเด้อ ปวดแข้งปวดขาหลาย บรรยากาศราบรื่น ลงลื่นน้ำค่ะวัดเพิ่งสร้างเสร็จเจ๊เอ้ยวะ นี่ค่ะ เขาสิไปไหว้บูชาขอพรท้าวเวสอยู่ที่วัด ท้าวเวสสุวรรณนะคะตอนนี้ รอ รอเจเหลียวลงมาค่ะ ฮะ ยืนยืน ยืนอยู่นะพาสวิลี่น่ะ โอเคอีกรูปหนึ่ง จ้าเสร็จแล้วจ้า